เมื่อวานนี้ <c oughs> รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้สร้างหนี้ขึ้นอีกครั้งแต่พยายามบอกว่าเป็นการสร้างหนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือชาวนาช่วยเหลือเกษตรกรและก็คือการไปขยับมาตราที่28ของพรบรวินัยการเงินการคลังของรัฐโดยขยายเพาดานการกอร่อหนี้จาก30ไปเป็น35%โดยบอกว่าจะดำเนินการเป็นการชั่วคราว ภายในระยะเวลา1ปีถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับก็คือกฎหมายเดิมเนี่ยนะครับให้อำนาจรัฐบ,บาลสามารถไปยืมเงินของสถาบันการเงินของรัฐได้แต่มันมีเพดานเอาไว้ตอนนี้เนี่ยมันชนเพดานไปแล้วรัฐบาลก็มีความจําเป็นต้องใช้เงินเพราะหาเงินไม่ได้ก็เลยตัดสินใจขยายเพดานโดยการแก้ไขกฎหมายเพื่อจะเอาเงินเนี่ยนะครับที่มันไม่มีอยู่เนี่ยนะครับไปจ่ายค่าประกันข้าว ประกันส่วนต่างราคาข้าวให้กับชาวนาะแล้วก็พยายามจะพูดถึงการประกันราคาสินค้าทางการเกษตรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นยางพาราเป็นต้นคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ผมเคยนำเสนอมาโดยตลอดนะครับว่าราคาข้าวตกตำ่ำพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลมาจะ8ปีนะและช่วงแรกเนี่ยเป็นรัฐบาลคอสอชอที่มีอำนาจเต็มไม้เต็มมือต้องไม่ลืมครับต้องพูดบ่อยๆครับเป็นคนขี้โม้นะครับเป็นคนขี้คุยเป็นคนขี้อวดบอกว่า ขอเวลาหปีชาวนาจ,จะรวยขึ้นโควิดเพิ่งมี2ปีนะคือบางคนจะอ้างโควิดทุกเรื่องไม่ได้ต้องแยกส่วนพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลมาจะ8ปีแล้ะช่วงแรกมีมาตรารสีสิมีอำนาจแล้วขี้โว้ขี่คุยว่าชาวนาจ,จะรวยขึ้นสองปีหลังมานี้โดนโควิดซ้ำเข้าไปอีกปรากฏว่าตลอดเจปีที่ผ่านมาวิถีชีวิต การปฏิรูปอาชีพชาวนาข้าวเกษตรกรไม่ได้ไปไหนแล้วครับก็อยู่ที่เก่าจนมาถึงปัจจุบันราคามันตกต่ำเหลือเกินเข้าเปลือกบางชนิดด้วยเงื่อนไขความชื้นขายได้โลละ5บาท6บาท7บาท8บาทแล้วแต่สภาพชาวนาทำมีแต่เจ๊งมีแต่เจ๊งกับเจ๊งท้ายสุดรัฐบาล จะด้วยเป็นเรื่องของคะแนนความนิยมมันคือมันเกี่ยวกันหมดคุณผู้ชมรู้หรือไมฮะเพราะมันต้องหาเสียงชาวนาคือคนส่วนใหญ่ของประเทศอย่าลืมครับรัฐบาลเองก็ทําอะไรไม่ได้สุดท้ายก็เข้าไปอุดหนุนโดยการจ่ายเงินประกันส่วนตา่างคุณผู้ชมทราบไหมตอนแรกที่ครมออนุมัติเนี่ยบอกว่าต้องใช้เงิน8 9 0 0 0ล้านบาทแต่ครมอไม่มีตังนะ นี่เป็นการทำงานที่เหลือหน้าเหลือเชื่อหน้าเหลือเชื่อจริงๆถ้าผมจำไม่ผิดประมาณวันที่8ที่9ต้นเดือนพฤศจิกายนคอรมอประชุมกันบอกว่าเนี่ยชาวนาเขาโขกำลังกดดันเขาต้องการส่วนต่างราคาข้าวเพราะว่าเขาขาดทุนเหลือเกินรัฐบาลต้องเข้ามาช่วยผมเข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยก็คงพยายามที่จะลดทอนกระแสพยายามลดทอนกระแสชาวนา ที่กําลังออกมากดดันกําลังออกมาเรียกร้องอย่างหนักพยายามกดดันรัฐบาลเองก็เหมือนกับว่าอนุมัติไปก่อนทั้งๆที่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะไปหาเงินมาจากไหน8 9 0 0 0 0ล้านบาทอย่างนี้ก็มีนะครับทําให้ตอนนั้นเนี่ยเจียดเงินจ่ายออกไปประมาณ1 3 0 0 0ล้านยังค้างอยู่อีก76,000ล้านไม่รู้จะไปหาเงินมาจากไหนเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2- 3อาทิตย์ก็ไปคุยกันสุดท้ายเขายิหลอบเดิมนึกว่าจะ โอ้โหเก่งนึกว่าจะมีอะไรแปลกใหม่อย่างนี้ใครก็คิดได้สุดท้ายกู้เหมือนเดิมครับก็มาขยายเพดานจาก3 0เป็น35และสามารถกู้ได้อีก1 5 0 0 0 0ล้านบาทสามารถกู้ได้อีก1 5 0 0 0 0ล้านบาทหายไปทั้งสองสามอาทิตย์นึกว่าจะไปคิดไปทำอะไรก็กู้เหมือนเดิมมันก็เลยมีคำถามว่าโอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องหายไปหรอกครับก็กู้ตั้งแต่วันแรก ชาวบ้านตาสีตาสาใครก็คิดได้คุณผู้ชมเข้าใจไหมนี่ไม่ได้โจมตีอันนี้พูดความจริงถ้าคุณคิดซะว่าชีวิตนี้กู้อย่างเดียวเนี่ยนะครับมันไม่ต้องไปเสียเวลาสองสามอาทิตย์มั้งครับจริงไม่จริงคุณผู้ชมครับก็คุณจะกู้อยู่แล้วสุดท้ายก็กู้พอกู้เสร็จปุ๊บพลเอกประยุทธ์ก็เอามาโพสต์บอกว่าเนี่ยถึงพี่น้องประชาชนที่รัก บอกว่ารัฐบาลได้หามาตรการหาความช่วยเหลอือโอย่าใช้คําพูดสวยหรูครับกู้ครับคุณไม่คือพลเอกประยุทธ์นี่ก็เริ่มเป็นนักการเมืองขึ้นทุกวันแล้วต้องยอมรับพลเอกประยุทธ์ซ่อนซ่อนความจริงเอาไว้ส่วนหนึ่งไปอ่านดูสิในเฟซบุ๊กของพลเอกประยุทธ์ที่เขียนเนี่ยบอกว่าเป็นมาตรการหาวิธีการแต่ไม่ได้พูดคําว่ากู้นะใชพลเอกประยุทธ์เป็นนักการเมืองเล่นคําแล้วเล่นคําแล้วแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตนเอง มันถึงต้องมีประชาชนมีสื่อออกมาช่วยกันวิาพากษ์วิจารณ์ว่ามันคือการกู้เห็นไหมพลเอกประยุทธ์เขียนเนี่ยโหสวยงามไปอ่านดูสิพี่น้องประชาชนที่รักรัฐบาลเป็นห่วงชาวนาเป็นห่วงเ,าาเวงกรรษตรกรถามอัตรการช่วยเหลือใช่แล้วครับกู้ครับกู้คุณไม่เขียนเขาว่ากู้ไงคุณไม่เขียนเขาว่าเราจะเป็นหนี้ด้วยกันนะเข้าใจอ่ะเพราะฉะนั้น หลังจากนี้กระทรวงการคลังก็รับปากว่าภายในเดือนธันวาคมนีจะทยอยได้เงินกันแล้วนะค่าประกันส่วนต่างจะทยอยได้เงินไปจะทยอยได้เงินเพราะเอาเงินกู้มาจ่ายคุณผู้ชมครับผมมีคําถามซึ่งทุกคนก็ถามมาเลยตลอดนั่นแหละเราจะทํากันอย่างนี้ไปอีกกี่ปีนี่ขนาดพลเอกประยุทธ์ได้เวลาบริหารประเทศมา8ปปีนะครับสุดท้ายกลับมาที่เดิม อย่าโทษโควิดครับโควิดมันแค่สองปีคุณอยู่มาจะแปดปีแล้วสุดท้ายเหมือนเดิมเหมือนเดิมก็เลยมีคำถามว่าแล้วจะเป็นแบบนี้ไปอีกกี่ปีเหมือนที่พลเอกประยุทธ์ว่านั่นแหละครับปัญหาชาวนาเกษตรกรไม่ใช่แก้กันได้วันสองวันแต่แกเป็นคนพูดเองโมเองว่าห้าปีชาวนาจะรวยขึ้นเห็นไหมครับก็เป็นแค่อดีตทหารที่มีอำนาจ แล้วก็พูดจาโอ้วดพูดจาโม้ไปเรื่อยดังนั้นแหละแล้วดูจากการโพสต์เฟซบุ๊กในวันนี้นะครับชัดเจนมากคือแกกลบคําพูดที่มันฟังแล้วมันจะดูลบอ่ะก็คือคําว่ากู้ออกแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบวกเฉยเลยนะฮะว่าเงินแสนห้าหมื่นห้าพันล้านเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกเก่งเฉยเลยสุดยอดเฉยเลยเป็นผลงานรัฐบาลเฉยเลยไม่ใช่ใครทําก็ได้ผมถึงบอกไงครับอุตส่าห์เสียเวลากันไปตั้งสองามอาทิตย์ ไปคิดนึกว่าจะไปหามาตรการหาเงินจากไหนมาช่วยชาวนาที่แท้ไปกู้กู้เนี่ยคิดวันนี้ก็ได้ครับตั้งประชุมเลยไหนมีอะไรมาคุยกันอ๋อครับท่านครับเราขาดเงินอีกแสนห้าหมื่นล้านแล้วจะหามาจากไหนกู้ครับท่านกู้เลยครับกู้เลยเฮ้ยกู้ไม่ได้กฎหมายไม่ให้ทําก็แก้กฎหมายสิครับท่านครับเห็นไหมมันไปยากอะไรคําถามสําคัญคุณผู้ชมครับว่าแล้วหลังจากนี้ เราจะอยู่กันแบบนี้ทุกปีเหรอพี่น้องชาวนาจะอยู่ในสภาพอย่างนี้ทุกปีเหรอเราจะต้องไปกู้นี่มาแล้วก็เอามาอุดหนุนเกษตรกรนี่ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเราจะต้องไปหาเงินส่วนอื่นมาเพื่อม,มาอุดหนุนตรงนี้อย่างนั้นหรือไม่ใช่ไม่รักไม่ห่วงชาวนาเกษตรกรนะครับแต่ที่กําลังพูดเนี่ยทุกคนพูดเหมือนกันหมดชาวนาต้องยืนอยู่ได้ด้วยลําแข้งของตนเองสินค้าต้องเกิดการพัฒนาการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วผมให้วิธีคิดไปไม่ใช่ว่าผมเก่งนะครับผมให้วิธีคิดไปผมบอกว่าทุกวันนี้ไล่นาเนี่ยนะครับมูลค่ามันเยอะในแง่ของการท่องเที่ยวมันยังมีเลยนะครับผมยังพูดเล่นๆเ,เลยนะครับว่าเนี่ยต่างจังหวัดนะครับคนไปเที่ยวภาคเหนือบ้านผมเนี่ยร้านอาหารไปตั้งอยู่กลางทุ่งนาถ่ายรูปตอนชาวนาทําผมบอกให้ต้องจ่ายค่าถ่ายรูปให้ชาวนาด้วยนี่คือไอเดียของการหาไรายได้ให้กับชาวนา เพราะเขาทําให้มันเกิดการท่องเที่ยวเวลาไปเที่ยวบนดอยไปเจอทุ่งนาสีเขียวกับไปเจอโคลนตมข้างๆเนี่ยคนละเรื่องนะครับโคลนตมนี่มันจะเหม็นโคลนสาบควายเห็นไหมแบบเนี้ยไอ้ชาวนาเขาก็ต้องมีรายได้ด้วยเพราะเราไปถ่ายรูปไอ้นาของเขาเราทําประโยชน์จากนาของเขานี่ผมแค่ยกตัวอย่างเพราะนั้นเนี่ยมันควรเกิดการปฏิรูปแก้ไขให้ชาวนายืนได้ในระยะยาว คนที่พูดเรื่องนี้มาและมีโอกาสมากที่สุดก็คือพลเอกประยุทธ์เพราะอยู่มาจะเจ็ดแปดปีสุดท้ายเหมือนเดิมสุดท้ายเหมือนเดิมจำนำข้าวก็เหมือนกันนั่นแหละครับจำนำข้าวก็คือเอาเงินนี่แหละเอาเงินเอ่อเอาเงินของประเทศนี่แหละเงินภาษีแหละไปอุดแต่ที่จำนำข้าวตอนนั้นที่มันเกิดเรื่องจนเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าในระหว่างขั้นตอนเนี่ยมันมีกระบวนการทุจริตกันหนักกันหนัก ประกันราคาไม่ว่าจะทําในสมัยประชาธิปัตย์จะว่าอาจจะมาสมัยมาทําในพลังประชารัฐมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละครับก็เงินมาอุดพอเงินไม่มีก็ไปกู้มาแล้วที่ผ่านมานักการเมืองใช้โครงการนี้แหละหาเสียงคุณผู้ชมใช้อันนี้แหละหาเสียงและดูเหมือนว่ารัฐบาลชุดนี้พักไอ้พลังประชารัฐก็ใช้ในโยบายนี้แหละหาเสียงคือชาวนาเขาอาจจะไม่ได้รู้รู้ข้อมูลทั้งหมด เขาบอกว่าเอ้ยใครจ่ายเขาใครให้เขาเขาก็เลือกคนนั้นสุดท้ายพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ทําอะไรเลยครับก็เหมือนกันนะักการเมืองคนอื่นนั่นแหละไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหนทั้งนั้นะนะไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหนทั้งนั้นะถนัดกู้ถนัดแจกอยู่แบบนี้นี่ถ้าเป็นมาปีสองปีนะครับแล้วต้องกู้ฉุกเฉินมาช่วยชาวนานเนี่ยอันนี้จะไม่ว่าสักคําเลยนะผมย้านะถ้าเป็นนายกมาปีสองปีนะแล้วอยู่ในภาวะฉุกเฉินที่โอ้โหเจอโควิดซัดเข้าไปอีกนะ โอ้เพิ่งเข้ามาจะไม่ว่าสักคำนะครับแต่นี่เป็นมาจะแปดปีแล้วจะอยู่ต่อไปเป็นสิบปีเลยนะครับมันเหมือนเดิมผมถึงเคยบอกว่าเอาจริงๆนะตัดเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองเกี่ยวกับสถาบันเบื้องสูงอะไรก็ตามแต่เนี่ยเอาวางไว้เนี่ยนะมันแบ่งเป็นสองขั้วเอาขั้วหนึ่งจะเรียกว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายอะไรก็ตามแต่เป็นฝ่ายสามนิ้วอะไรก็ตามแต่อีกขั้วหนึ่งจะเป็นฝ่ายสลิมฝ่ายรักชาติลักสถาบันหรืออะไรก็แล้วแต่ เชื่อเถอะผมว่าทั้งสองฝ่ายมีคนฉลาดกว่าพลเอกประยุทธ์อีกเนี่ยถ้าพูดถึงฝ่ายสลิมบางคนที่เชื่อไหมผมว่าฝ่ายสลิมเนี่ยนะมีคนเก่งคนฉลาดความคิดดีนะก้าวหนา้าสามารถเป็นความหวังให้กับชาวนาเกษตรกรที่ดีกว่าพลเอกประยุทธ์อีกวันนี้ก็มัวแต่ตีกันไงแล้วก็คนได้ประโยชน์ก็คือพลเอกประยุทธ์เพราะตีกันตีกันไอ้นี่กูก็ไม่เอานีกูก็ไม่เอาสุดท้ายก็เออกูแล้วกันนะกูเป็นทหารนี่กูไม่ได้ช่างไหนนี่นะ สุดท้ายคนได้ประโยชน์ก็พลเอกประยุทธ์ผลเอกประวิตรสามปอไม่ได้หมายความว่าเขาเก่งเลยนะครับแต่มันอยู่ในสถานการณ์ติ๊กซอความขัดแย้งของบ้านเมืองก็เลยทําให้ตัวเองเนี่ยลอยตัวอยู่ในโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นวันนี้ประเทศชาติบ้านเมืองต้องการคนเก่งไงใครเก่งที่สุดใครฉลาดที่สุดจากผลงานต้องได้ขึ้นมานําทหารก็หลบไปไปดูแลเรื่องความมั่นคงเรื่องสถาบันเรื่องอะไรก็ว่าไป ประชาชนจะอดตายกันอยู่แล้วย้ํานะครับเป็นนายกมาจะแปดปีแล้วถ้าเป็นมาปีสองปีเจอแบบนี้เนี่ยโอ้ว่าไม่ได้เว่ามันเรื่องชาวนาเรื่องเ,นะเองกเษตรกรมันต่อเนื่องกันมาหลายปีนะเหมือนที่แกว่านั่นแหละแต่แกโม้ยังไงว่าห้าปีจะรวยขึ้นนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเตรียมเป็นหนี้กันอีกเขาขยายเพยดานเันไวแล้วซึ่งก็คือกู้นั่นแหละครับยังไงก็กู้ไม่งั้นจะขยายทาไมเขาขยายออกมาแล้วยังไงก็กู้เป็นไปนอย่างอื่นไม่ได้ ยังไงก็กู้นะขยายออกมาตั้ง1 5 0 0 0แสนห้าล้านส่วนจะกู้80,000ล้านเออแสนล้านหรือเท่าไหร่เดี๋ยวก็ค่อยติดตามข่าวแล้วผมจะเอามารายงานทั้งหมดทั้งมวลที่รายงานเนี่ยอยากเห็นชาวนาเนี่ยนะครับได้ผู้นําที่ฉลาดเก่งเข้ามาปฏิวัติผมต้องใช้คำว่าปฏิวัติการทํานาบางคนมองโลกแคบบอกว่าชาวนา,ค,นา,วนาคุณทำอย่างนั้นสิชาวนาคุณทําอย่างนี้สิชาวนาคุณทาอย่างนี้สิ การเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างต้องเปลี่ยนแปลงในเชิงของระบบในเชิงของกติกาในเชิงของรูปแบบที่รัฐบาลเนี่ยต้องเข้าไปเป็นคนจุดเป็นคนจุดเ่ะเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนจุดเป็นคนเปิดประตูบานใหญ่ที่สุดเป็นคนแรกก่อนแล้วให้กลไกต่างๆนี่มันตามไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณไปบอกชาวนาะคุณทำสิชาวนาะคุณทำสิ อันนี้ไม่ใช่คนเป็นไม่ใช่คนนักบริหารเปลี่ยนไม่ได้ครับถ้าจิ้มไปทีละจุดคุณต้องจิ้มแกนใหญ่สุดก่อนแกนใหญ่สุดก็คือผู้นําก็คือรัฐบาลวันนี้เราได้พลเอกประยุทธ์มาซึ่งครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็รอหวังนะเพราะว่าไอ้กรณีของข้าวเนี่ยอีกฝั่งนึ่งมาก,ก็จำนำอีกฝั่งนึ่งมาก,ก็ประกันเอาประกันกับจำนำมาชนกันที่แท้ก็เหมือนกันนะั่นแหละก็คือเอางบประมาณส่วนอื่นมาอุดหนุน เอางบประมาณส่วนอื่นมาอุดหนุนมาอุ้มอ่ะแล้วก็เกิดการทุจริตเกิดการทุจริตจะจับได้จับไม่ได้จะมากจะน้อยก็ว่ากันไปคนไทยจำนวนหนึ่งก็เลยเบืออ่อไงบอกว่าอะไรว่าพรรคนี้ก็ปักกันอันนี้ก็จานำําไหนใครจะพูดไหมให้ชาวนายืนอยู่ได้ด้วยลําแข้งของตนเองอ่ะนะให้ข้าวมันมีราคาดีโดยกลไกทางตลาดของมันนะ คิดสร้างรายได้ให้กับชาวนาทุกว mm ัน hmm. น no. yeah. <laughs> ี้นะชาวนาเขาบางคนเขาก็ไปทํารีสอร์ทเขาก็ไปทําที่พักอันนั้นคือคนมีทุนแต่คนไม่มีทุนเขาก็ไม่ได้ทำไปคิดเรื่องการท่องเที่ยวชาวนาได้ไหมข้าวอย่าไปคิดว่ามันเป็นของกินอย่างเดียวสิทุกวันนี้คนชอบถ่ายรูปกันมากเลยนะให้ชาวนาปลูกอย่างอื่นแซมได้ไหมนะเพื่อที่จะคือทุกวันนี้คนมันไม่ได้กินอย่างเดียวนะคนมันชอบถ่ายรูปคนมันชอบท่องเที่ยวบางครั้งไปไปไปนาแถวบ้านผมในจังหวัดน่านนะไม่ได้ไปเพื่อไปกินข้าวนะ เพื่อไปถ่ายรูปโอ้โหหมดค่าที่พักกันเป็นหลายพันเป็นหมื่นเพื่อจะไปถ่ายรูปกับต้นข้าวเห็นไหมมูลค่ามันก็เป็นอีกแบบหนึ่งผู้นำันนี้มันต้องคิดอะไรแบบเนี้ยใหม่ๆคิดอะไรใหม่ๆอย่าคิดว่าข้าวเนี่ยเป็นแค่ของกินนะครับตอนนี้มันโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ,ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยอยากได้ตัวใหม่ๆตัวละครใหม่ๆวันหนึ่งอกประยุธ์กระโดดมาก็คิดว่าจะเก่งคิดว่าจะฉลาดสุดท้ายก็ ต้องย้ำนะมแกโมนะแกบอกว่าชาวนาจะรวยขึ้นนะเมื่อปีห้าเก้าอ่ะถ้าไม่เรียกโมเรียกอะไรอ่ะปีห้าเก้ามีโควิดไหมก็ไม่มีเลยอืมแล้วก่อนหนะ้านั้นแกเป็นมันแต่ปีห้าเจ็ดและแกเป็นแบบว่ามีไม้กายสิทธิ์ด้วยนะคือแกมีมาตาสี่สิบสี่ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นายยกคนอื่นไม่ได้มีโอกาสแบบนี้นะครับไม่มีแกได้ทุกอย่างแต่ดูสิ่งที่แกผลแล้วผมถึงย้ำนะว่า คนที่เชียร์พลเอกประยุทธ์เนี่ยหรือววาคนที่อยู่ตรงกันข้ามกันด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายแหละมีคนเก่งกว่าพลเอกประยุทธ์เพียงแต่วันนี้ติดลมความขัดแยง้งอ่ะชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมครับช่วงท้ายของรายการหากอยากสนับสนุนสื่อแบบยุคนเวลาพูดข่าวอะไรออกไปแบบนี้เนี่ยยากครับที่ผมจะมีโฆษณานะครับเ,เขาเห็นผมพูดแบบมีหูแรงเหลือเกินเลือกข้างแล้วเลือกข้างที่ครับเลือกอยู่ข้างชาวบ้านเนี่ย เลือกอยู่ข้างภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลือกยืนอยู่ข้างงบประมาณที่ต้องไม่ถูกเอาไปใช้แบบสุรุ่ยสุรานะ่ายนะเดี๋ยวผู้ก็จะขึ้นอีกนะขออนุญาตขายของแล้วกันนะถ้าคุณผู้ชมสนใจอ,อ,อยากสนับสนุนทีมข่าวแบบยุคคนนะยืนข้างชาวบ้านนี่ครับแหนมเห็นไอ้แข็งๆขาวๆนี่น้ำแข็งนะครับออกมาจากช่องฟิตแหนมยุคนชุดละร้อยห้าสิบบาท หนึ่งชุดมีสิบชิ้นเมื่อคืนนี้ผมก็เพิ่งกินมาโอ้อร่อยเหลือเกินนะครับเอาไปคั่วไข่อร่อยจริงๆครับคุณผู้ชมครับชุดละร้อยห้าสิบาททัานั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับสนใจสนใจสนใจพิมพ์เข้ามาได้เลยครับหรือเอาชัวร์ครับเข้าไปในลิงก์ไลน์ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะกดเข้าไปในลิงก์ไลน์เข้าไปสั่งซื้อในนั้นข้อความมันจะถูกบันทึกเอาไว้ หรือไม่ก็ช่วยอีกทางหนึ่งก็คืออินบ็อกซ์นะครับหรือว่ากล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์มอลยุคนก็ได้ชุดละ150บาท1ชุดมี10ชิ้นนะครับเป็นแหนมจากอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเป็นแหนมจากอำเภอปัวจังหวัดน่านคุณผู้ชมดูอันนี้หมูนะฮะหมูสดใหม่เลยให้เทศบาลตรวจสอบความสะอาดก่อนทุกครั้งนะครับแล้วก็จะมีหนังหมูนี่มีพริกขี้หนูสวนเห็นไหมฮะสีเขียวเขียวนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะหนึ่งชิ้นเนี่ยหนึ่งชิ้นในสิบชิ้นเนี่ยนะ ทุกชิ้นเนี่ยเขาจะมีพริกขี้หนูส่วนอยู่2เม็ดนะครับอร่อยมากอร่อยจริงๆคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่เคยกินแหนมยุคนเนี่ยนะครับสั่งเลยสั่งเลย 1. ได้ช่วยชุมชนเออทีมงานต่างจังหวัด3ได้เป็นรายได้ของทีมข่าว e ีซี่นิวอี y ี่ยคนและสีเป็นรายได้ส่วนหนึ่งเอาไปทำโครงการลดข่าวปันสุกนะลดข่าวปันสุกชุดละ150บาทนะชุดละ1 5อบาท สวยงามสีสันสดใสทำบนลร่ไม่เกิน 60- หรือ80ชุดเท่านั้นอร่อยแท้แน่นอนนะครับจะเอาไปกินดิบก็ได้ถ้าคนกินเป็นนะฮะเรือไปเวฟก็ได้นี่ง่ายสุดหรือเอาไปทอดเอาไปคั่วใส่ไข่เอาไปผัดเป็นข้าวผัดแหนมโอ้เอาไปต้มใส่ไข่โอ้ได้หมดคุณผู้ชมครับอร่อยนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับสาระสำคัญที่สุดเนี่ยผมกล้านะจะบอกคุณผู้ชมว่า ถ้าคุณผู้ชมเคยกินแหนมหรือเป็นคนชอบกินแหนมหรือบางคนไม่ชอบกินแหนมก็ตามแต่เนี่ยลองมากินดูแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าของอร่อยมันเป็นยังไงและคุณผู้ชมจะสัมผัสได้เลยว่าอร่อยสะอาดสัมผัสได้ถึงคุณภาพที่คนทาก็ดีที่ทีมงานของผมที่ผมก็ดีเนี่ยนะครับเอาจริงแล้วก็เอาใจใส่กับแหนมมากชุดละร้อบาทนะนะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงไลน์หรือว่าอินบ็อกซ์ในกล่องข้อความเพจ e ีซียุคนหรือว่า Normal ยุคนก็ได้นี่ครับชุดละชุดละร้อบาทนะอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียวให้ดูหมูก่อนหมูจะชุดละสองราสคุณผู้ชมครับน้ำหนัก400กรัมนะฮะน้ำหนักสี่รกรัมสนใจพี่ว่าสนใจเข้ามาเลยนะฮะอร่อยแน่นอนครับอันนี้มันเป็นน้ำแข็งนะ ออกมาจากช่องฟรีสนะครับทอดเสร็จเรียบร้อยคุณผ,ผู้ชมก็ไปทอดซ้ํารับประกันว่าอร่อยแท้แน่นอนครับอันนี้อันนี้เป็นหมูนะสีมันจะใสกว่า250นะเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังว่ามันเด็ดยังไงนะครับอันนี้เนื้อครับชุดละ295โอ้โหน้ำแข็งจากช่องฟรีสนะฮะปกติมันจะสีสวยกว่าน,นี้นะนี่ฮะเนื้อ295หมู250แยกอุปกรณ์ชิ้นส่วนการทําน้ํามันทอดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนะสองถ้าสนใจก็พิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาเอาชัวร์สุดก็เข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับจะอยู่ด้านล่างคอมเมนต์จะอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เข้าไปสั่งซื้อในไลน์ครับหรือไม่ก็กล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์ม l ลยุคนก็ได้นะครับนี่ฮะความลับของหมูกับเนื้อที่อยากให้คุณผู้ชมกินเนี่ยนะฮะคือสินค้าอ,าอื่นเนี่ยเป็นของชุมชนที่ผมชื่นชอบที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กละแล้วผมก็เลยเอามาขาย เอามาขายนั่นคือของชุมชนนะอันนั้นคือของชุมชนแต่ว่าหมูกับเนื้อเนี่ยอันนี้คือของยุคคนเลยกับพักพวกกับเพื่อนก็คือปกตินีนะเราชอบทานพวกหมูพวกเนื้อจริงๆเราทานหลายอย่างทั้งลาบนะทั้งลาบทั้งซานี่ากับข้าวเหนือเนี่ยสุดยอดลาบซาปิ้งย่างอะไรเงี้ยเวลาเราตั้งวงคนเหนือก็จะมีลาบเนี่ยมีซาแต่ลู่ผมไม่กินนะลู่เนี่ยมันมันน่าก,กลัวไปหน่อยนะมันกินเลือดอ่ะผมกินไม่ไม่ได้ แต่ซาเนี่ยผมกินได้กินทั้งแบบสุกกินทั้งแบบดิบนะลาบก็เหมือนกันกินได้ทั้งทั้งลาบหมูลาบบัวในคนเหนือเป็นแบบนี้ผักกับนะสดๆนะก็ว่าไปก็ว่าไปแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยไอ้ของโมนั้นเนี่ยถ้ามันจะทําขายมันต้องเปิดร้านมันขายเป็นแพ็กแบบนี้ไม่ได้แต่ว่าหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียวเนี่ยผมกับเพื่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะคือไปตลาดไปเลือกซื้อส่วนของเนื้อที่ดีที่สุดเราเลือกเลยหมูดีที่สุดเพราะเรากินไงคุณผู้ชมรู้ไหม เวลาเราทํากินกันเองเราทําของดีเราไม่กลัวว่าต้นทุนกําไรเท่าไหร่นั่นแหละครับเลยเป็นที่มาของการทําหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาตัวเองการันตีเลยว่ากินมาโดยตลอดเนี่ยฮะอันนี้จะเนื้อนะสีมันจะเข้มกว่าชุดละสองร้อยเก้าสิบห้าถ้าอยากรู้ว่ายุคนกินเนื้อแดดเดียวทอดแบบไหนก็อย่างนี้เลยครับนะชุดละสองร้อยเก้าสิบห้าคือถ้าได้กินเนื้อแดดเดียวเนี่ยนะก็ไม่กินที่อื่นเลย นะจะทอดใส่ใบมะกรูดลงไปหน่อยก็ได้ฟิลแบบสมุนไพรหน่อยนะได้ฟิลเหมือนกับว่าไปกินที่ร้านอาหารเขาชอบใส่ใบมะกรูดใช่ไหม,มนะครับอันนี้ก็หมูนะฮะหมูจะ250เนื้อจะ295นะถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจหรือว่าเข้าไปในอินบ็อกซ์นะกล่องข้อความมาชัวร์สุดกับลิงก์ไลน์ก็ชัวร์สุดเพราะว่าระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไวา้คือถ้าคุณผู้ชมสั่งเข้ามาในคอมเมนต์บางครั้งเนี่ย ทีมงานเขาไปตามคอมเมนต์ไม่เจอเพราะว่าบางคนก็คอมเมนต์เรื่องข่าวเหตุบ้านการเมืองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะอ่ะวันนี้ขออนุญาตขายต่านี้ก่อนเพราะว่าจริงๆอ่ะมีหลายอย่างมีทั้งน้ำพริกแมงดาปลาระแคบหมูมีกล้วยชาบลดเนยลดหวานไส้อัวอีกนะมีอีกหลายอย่างของอร่อยๆดั้งนั้นอ่ะหากคุณผู้ชมสนใจสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมก็ถามทีมงานในไลน์ก็ได้หรือจะถามในกล่องข้อความหรือว่าอินบ็อกซ์ก็ได้ วันนี้ผมยุคนขออนุญ,ญาตลาไปก่อนนะสวัสดีครับ